สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
จะไปทำอะไรครับ
จะไปตัดหญ้า
โอเค
สัก แป๊บนึงก่อนจ้ะ
ก่อนอื่นพวกเราสองคนขอแสดงความเสียใจกับ พี่น้องแรงงานในอิสราเอลนะครับ ทั้งผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ ก็หวังว่า อนาคตสถานการณ์น่าจะกลับมาดีขึ้นนะครับ วันนี้เราพูดกันถึงเรื่อง เชื้อเห็ดนะครับเพื่อนๆ ตามคำเรียกร้องครับ แล้วก็ที่รับปากเพื่อนๆเอาไว้นะครับ ว่า ภายในตุลา เราจะ มีเชื้อเห็ดขายให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เชื้อเห็ดของเราผสมแบบเข้มข้นนะครับ แล้วก็มีสูตรเฉพาะของพวกเราเองนะครับ จาก Experience ประสบการณ์ของเราที่เราปลูก แล้วก็ขึ้นนะครับ เราใช้ หัวเชื้อที่เป็นเห็ดแก่นะครับ เพื่อนๆไปดูคลิปเก่าๆเอานะครับ โซนนั้นคือ แนวดงเห็ดของเราทั้งหมดนะครับ ปีนี้เราได้น้ำบ่อมาเยอะพอสมควรนะครับ กลับมาสู่ดีเทลนะครับ รายละเอียดนะครับเพื่อนๆ เรามี สองไซส์นะครับ ไซส์เล็ก คือไซส์หนึ่งแกลลอน หนึ่งลิตรนะครับ ไซส์ใหญ่ คือไซส์สองลิตรนะครับ เราไม่ได้ขายในแพลตฟอร์มอื่นนะครับ เราขายเฉพาะ จากเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ใน YouTube นะครับ เรา มีขายในเว็บไซต์ในจังหวัด เพียงอันเดียวแล้วเราก็ขาย ราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ ที่แพงกว่า ก็เดี๋ยวใต้คลิปนี้แล้วก็ในช่องเราจะลงรายละเอียดการติดต่อนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ มีไลน์เพื่อนๆ แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาสอบถามหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ขอแจ้งราคาไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาจาก YouTube นะครับ ช่วยถ้าแอดไลน์มาแล้วหรือโทรมาช่วยแจ้งว่ามาจาก YouTube นะครับ ไซส์นี้นะครับ หนึ่งลิตร เราขาย สามร้อย บาทนะครับ เอาว่าส่งถึงหน้าบ้านเพื่อนๆเลยนะครับ ในราคานี้ แล้วก็ สอง ลิตร ราคา หกร้อย บาทนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านเพื่อนๆเหมือนกันครับ แล้วก็ เป็นวันแรกของเรานะครับ หลังจากลงคลิปนี้เราเพิ่งจะเริ่มขายนะครับ เราจะจัดโปรโมชั่นนะครับ ให้ ถึงปลายปีเลย สามสิบเอ็ด ธันวา ก็เซซะสองเดือนกว่านะครับ ไซส์นี้ถ้าเพื่อนๆสั่ง สี่แกลลอนนะครับ ขึ้นไปเราแถมอีกหนึ่งแกลลอนนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับ ไซส์สองลิตร สั่งสองลิตรขึ้นไปนะครับ สั่งสองแกลลอนขึ้นไปขอโทษทีนะครับ เราแถม ไซส์หนึ่งลิตรไปอีกหนึ่งแกลลอนนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านเหมือนกัน โปรนี้จะให้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ เชื้อเราเป็นเชื้อที่เข้มข้นนะครับ ผสมน้ำได้ หนึ่งต่อสิบลิตรนะครับ หนึ่งลิตรต่อสิบลิตร คู่มือจะมีให้ แบบละเอียด อยู่ในกล่องด้วยนะครับ ที่ส่งไปให้เพื่อนๆ เราขออภัยที่เราไม่ได้ทำเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อนๆสนใจเพื่อนๆโทรมาเพื่อนๆ แอด ไอ ดี ไลน์ สอบถามราคาอีกรอบ แล้วก็เงื่อนไขเลขบัญชีในการโอนสั่งซื้อนะครับ แล้วเราจะจัดส่งไปให้เพื่อนๆถึงหน้าบ้านนะครับ ก็ หวังว่า เพื่อนๆจะ พอใจในเชื้อของเรานะครับ กว่าเราจะพัฒนามาถึงวันนี้ เราก็ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเรามั่นใจและเฟิร์มในเชื้อของเรานะครับ ว่าคุณภาพ อัตราการขึ้นสูงนะครับ ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรช่างบ้านๆด้วยนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาคุยสอบถามกันก่อนได้นะครับเพื่อนๆ วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ